ครับวันนี้มาวิ่งดินที่ อ่างทองครับ นี่ครับ กำลังไปบอล วันนี้มากเลยครับมากเลย ข้ามทิ้นมาอ่างทองเลย พอมาถึงฝนก็ตำถามาเลยแล้วดู เป็นดินแดงไปเลยครับ แดงดินแดงผลหลูกรังกัน นี่ครับน้ำตกอ่างทอง น้ำตกอ่างทอง เนี่ยบ่อนี้โยกว่ามือครับ บ่อนี้ก็บ่อโลปีครับ บ่อนี้จะมีแบคโก้กว้าวอยู่ Sk220 ครับมาร์คไฟ 220มาร์คไฟ ตอนนี้ตัก320ครับ306ตามหลัง เปิดฝนมาแล้วล่ะตะวันตกจับแต่ว่า ถ้าฝนตกจับเลย <laughs> เรื่องตามนะว่าติดดำไหม โอ้คันนี้โกเบโก้ครับ Sk220 Sk220 ครับโป่งเต้า อันนี้เป็นบ่อดินโกใจครับ ชัดใจลานปาล์มแต่อ่างทองครับ เนี่ยผมมาถึงอ่างทองแล้ว ตรงนี้อยู่อ่างทองอำเภอที่เขาจังหวัดตรังครับ หมักไฟหมักไฟ หมวกคอปเตอร์ โป่งเต้าเร่งครับ ลูดเลยรถ ได้โป่งรุ่นจุดเก่าด้วย ได้โป่งรูปเอ็ก โป่งเล็กๆรถไม่ลุด นี่โป่งเต้าเกิน แต่เรียงสุดเบอร์เลยกระหึ่มเลยเรียง อันนี้เป็นรถจากก้องโบครับทริปรอแซ่มากิดก้องจากก้องโบแซ่เต็มดำไปเลย แมคโครกับก้องจากก้องโบ
แล้วตลกกันนั้น
ฮะ
กับนั่นช่วยอะไรมากกันนั้น
อันนี้
แล้วพวกกันเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เขาพาไปเร็ว
ไม่ดิไม่พาไปดิ
อ๋อยังไม่พร้อมที่ใช่ไหม
ยังไม่พร้อมดิ เดินอย่าไปครับมากับนั่นเหลา เดี๋ยวบอกหน่อยว่ารัก ชอธนพัฒน์ครับ ลมแรงแล้วลมแรงแล้ว ตรงนี้ยังไม่ไกลกับมัดปากเม่งเลยครับ ยัง ประมาณ10 โลถึงมัดปากเม่งแล้ว มีหินคนตะเต้ากันนู่นนะกันแล้ว เห็นว่าควันมันใช่กับไอ้ตัวตรงรอยไม่ได้ไปกูตรงรอยควันมัน ตาว่านะ เห็นก็ว่า